ไปครับ ไปแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวเบสคิเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พบกับแอดมินพี่แจ๊คอีกแล้วนะสำหรับวันนี้แอดมินพี่แจ๊คมีอะไรดีๆนะฮะมา เสนอให้ทางลูกค้าเนาะว่าช่วงนี้ทางเบสเครื่องครัวของเราเนี่ยจะมีโปรโมชั่นดีๆนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการโต๊ะเตรียมนะโต๊ะเตรียมแบบนี้นะฮะเป็นโต๊ะเตรียมสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะฮะสามศูนย์สี่นี่ดียังไงเนาะก็ถือว่าเป็นเกรดที่ ไม่มีสารตกค้างนะไม่เป็นสนิมนะครับทนทานแข็งแรงแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาคือถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นรอยนะเป็นรอยหรือว่าใช้การใช้งานไปนานนะฮะเราก็จะสามารถใช้เครื่องขัดนะหรือว่าถ้าเกิดว่า บางร้านบางบ้านหรือบางท่านเนี่ยต้องการจะขัดล้างทำความสะอาดก็ง่ายๆเลยสกอตไบรท์สีเขียวขัด นะฮะน้ำยาล้างจานสกอตไบรท์สีเขียวขัดเนาะก็จะกลายเป็นกลับมาเป็นใหม่เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสเตนเลสเกรดที่ไม่มีสนิมนะก็จะเป็นโต๊ะเตรียมเกรดสามศูนย์สี่แบบนี้นะครับมีสองชั้นแบบนี้นะครับเห็นไหม นะฮะ โต๊ะตัวเนี้ย จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณสามร้อยโลนะแข็งแรงมาก นี่เนาะรับได้หมดเลยนะฮะรับได้แม้กระทั่งครกนะ ไม่ต้องกลัวว่า จะบุบเสียหายเนาะนวดแป้งก็ได้เพราะว่าถึงยังไงก็ยังเป็นเกรดสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่สามารถนวดแป้งกับโต๊ะตัวนี้ได้เลยนะเป็นเขียงก็ได้นะครับ ก็จะมีอยู่สองรุ่นนะที่พี่แจ๊คจะจัดโปรตอนเนี้ยเพราะราคาปกตินะครับอยู่หน้าร้านจะอยู่ที่ ตัวเมตรยี่สิบตัวกว้างเมตรยี่สิบนะความยาวเมตรยี่สิบเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทส่วนตัวที่พี่แจ๊คเอาโชว์เนี่ยจะเป็นเมตรห้าสิบจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท จัดโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แต่ก็ต้องประกอบเอาเองนะเพราะว่าไปจะเป็นกล่องแบนๆแบบนี้แล้วก็ขนาดยาวขนาดนี้นะ พี่แจ็คจะให้จัดโปร ส่งฟรีไปเลยนะครับทั่วประเทศนะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจก็รีบ inbox มาเพราะว่าสินค้าที่จัดโปรตรงนี้มีจำนวนจำกัดบอกไว้เลยว่ามีจำนวนจำกัดแน่นอนนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะฮะหรือว่าเอ่อเอ่อ มีเพื่อนสนใจนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เบสเครื่องครัวด้วยสำหรับวันนี้พี่แจ๊คขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ